สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ยายจุ๋มพาเข้าวัดนะคะ เข้าวัดทำบุญ ไหว้พระ มื้อนี้ยายจุ๋มพามาเที่ยวศรีเกษอีกจ้า นี่วัดล้านขวด ทุกอย่างเป็นขวดเบิดจ้า เดี๋ยวยายจุ๋มพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง ยายจุ๋มก็บ่เคยมาคือกัน เพิ่งเคยมา วัดล้านขวด ทุกอย่างเฮ็ดจากขวดนะจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ ยายจุ๋มบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา อันนี้ต้นพอกหน่วยเต็มเลย ต้นพอก ทุกอย่างเฮ็ดจากขวด อันนี้ก็แม่นจ้ะ นี่เฮ็ดจากขวดคือกัน นี่เป็นขวด พวกขวด ขวดเครื่องดื่มเนาะจ้ะเนาะนี่ แม่นหมดเลย ทำจากขวดหมดเลย อันนั้นศาลานั่นก็เฮ็ดจากขวดคือกันจ้ะนะ องค์พระ องค์พระบ่ได้เฮ็ดจากขวดจ้ะ องค์พระนะ องค์พระเฮ็ดจากปูน แต่ข้างบนนี่สิเป็นขวด ขวดเครื่องดื่ม แม่นเบิดเลยจ้ะ บรรยากาศเงียบสงบดี ฝนกำลังมืดมาแล้วจ้ะนะ อันนี้ศาลา ศาลาล้านขวด ศาลานี่ก็สิเฮ็ดจากขวดคือกันเด้อจ้ะนี่ อันนี้ก็เฮ็ดจากขวดเบิดเลย ศาลานี่ก็เฮ็ดจากขวดเบิดจ้ะนี่ เฮ็ดจากขวด จากขวดหมดเลย เดี๋ยวยายจุ๋มพาเข้าไปเบิ่งข้างใน ทุกอย่างเฮ็ดจากขวดเบิดเลยจ้ะนี่ แม่นเบิดเลย โอ้ งามดีเนาะ นี่ สวยงามจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดจากขวดเบิดเลยนี่ อันนี้ขวดเครื่องดื่ม เฮ็ดจากขวดเบิดเลยจ้ะนะ เดี๋ยวพาออกไปข้างบน ฝนเหมือดมาแล้ว ฝนสิตกแล้วจ้า นั่นก็แม่นเบิดจ้ะนั่นมีเฮ็ดจากขวดเบิดเลยนั่น ศาลา ฝนเหมือดมาแล้ว ฝนเหมือดแล้วยายจุ๋ม สิได้เซาถ่ายแล้ว ทุกอย่างเฮ็ดจากขวดเลยจ้ะนะ ทำจากขวดเครื่องดื่ม เดี๋ยวพาไปเบิ่งศาลาใหญ่ทางนั้น ภาพสีสั้นๆนะจ๊ะยายจุ๋มบ่มีไม้กันสั่นมา ลมมาแล้วฝนสิตกแล้ว ฟ้ามืดมาแล้วจ้ะนะ อันนั้นก็เฮ็ดจากขวดเบิดเลยจ้ะนั่น โอ้ สวยงามจ้ะ แม้แต่เมรุเผาศพก็เฮ็ดจากขวดคือกันเด้อจ้ะนะ สวยงามจ้ะ สวยงาม ยายจุ๋มก็เพิ่งเคยมาคือกัน พื้นนี่ก็เฮ็ดจากขวดจ้ะนี่ โอ้ สวยงาม สวยงาม ปลานิล แม่ตัวใหญ่ๆ เห็นบ่น้อจ้ะนะ ปลาเต็มเลย เจ้าแม่กวนอิม ทุกอย่างทำจากขวดหมดเลยนะคะ ทุกอย่างทำจากขวดเบิดเลยเพื่อนๆ สวยงาม เดี๋ยวพี่น้องฝนสิตกแล้วยายจุ๋มขอตัวได้จ้ะเด้อ สันๆเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ล่ะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆที่ติดตามที่รับชมนะจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า